แน่นอน ด้านล่างคือสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ หนึ่งพัน คำในภาษาไทยเกี่ยวกับรถถัง Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก สำหรับช่อง Auto Brute โดยไม่มีหัวข้อและเริ่มต้นด้วยคำว่า ยินดีต้อนรับ ตามที่คุณขอ ขีดขีดขีด ยินดีต้อนรับสู่ Auto Brute กับเรื่องราวของยานเกราะที่ทำให้ทั้งโลกต้องหันมามอง Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก รถถังรุ่นใหม่ของไทยที่ไม่เพียงแค่ยิ่งใหญ่ด้วยชื่อ แต่ยังยิ่งใหญ่ด้วยพลังความสามารถและเทคโนโลยีขั้นสุดที่ถูกยกระดับไปอีกขั้นในปี สองพันยี่สิบหก หลายคนอาจเคยได้ยินชื่อ Doom Leviathan มาบ้างในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา แต่ในเวอร์ชัน X สองพันยี่สิบหก นี้ทุกอย่างถูกยกเครื่องใหม่หมดตั้งแต่โครงสร้างตัวถังระบบอาวุธระบบควบคุมไปจนถึง เอ ไอ ที่ถูกฝังในตัวรถถังเองเป้าหมายคือการเปลี่ยนแปลงมุมมองของโลกที่มีต่อยุทธวิธีของไทยในสนามรบอนาคต Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับโครงสร้างที่ออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้วัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์กับโลหะเบาพิเศษทำให้มีความแข็งแกร่งสูงแต่เบากว่ารุ่นก่อนถึง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ตัวถังมีความสามารถในการดูดซับแรงระเบิดได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับมาตรฐาน เอ็น เอ ที โอ และยังมีระบบป้องกันแม่เหล็กไฟฟ้าที่ช่วยต้านอาวุธนำวิถีแบบพิสัยไกลได้แบบอัตโนมัติ ความน่ากลัวของ Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก ไม่ได้อยู่แค่ที่เกราะป้องกันแต่มันอยู่ที่การโจมตีด้วย ปืนหลักขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบ มิลลิเมตร ถูกพัฒนาใหม่จากเทคโนโลยีเรลกันแบบลำกล้องสั้นยิงกระสุนแม่เหล็กความเร็วเหนือเสียงทะลวงได้แม้กระทั่งเกราะหนาของรถถังระดับ เอ็ม บี ที ชั้นนำจากประเทศชั้นแนวหน้ากระสุนสามารถเปลี่ยนรูปแบบได้หลากหลายไม่ว่าจะเป็นเจาะเกราะทำลายกำแพงหรือแม้แต่ยิง อี เอ็ม พี เพื่อลดการทำงานของระบบอิเล็กทรอนิกส์ในพื้นที่เป้าหมาย นอกจากนี้ Doom Leviathan ยังมีระบบยิงรองที่ประกอบด้วยปืนกลอัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตร พร้อม เอ ไอ วิเคราะห์เป้าหมาย สามร้อยหกสิบ องศาสามารถติดตามและยิงโดรนศัตรูภาคพื้นหรือแม้แต่กระสุนปืนใหญ่ที่พุ่งเข้ามาด้วยความแม่นยำสูง ระบบ เอ ไอ ของ Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นหัวใจหลักของมันเลยก็ว่าได้ เพราะมันไม่เพียงแต่ควบคุมการเคลื่อนไหว การเล็งเป้าหมายและการวิเคราะห์ข้อมูลเท่านั้น แต่มันยังสามารถเรียนรู้พฤติกรรมของศัตรู วิเคราะห์ยุทธวิธีและปรับตัวตามสถานการณ์จริงในสนามรบได้แบบเรียลไทม์ เอ ไอ ถูกออกแบบร่วมกับบริษัทเทคโนโลยีขั้นสูงในไทยที่จับมือกับพันธมิตรจากยุโรปทำให้ Doom Leviathan กลายเป็นรถถังที่ฉลาดที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ณตอนนี้ ในด้านของเครื่องยนต์ Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก ใช้ระบบไฮบริดดีเซลไฟฟ้าที่มีกำลังสูงสุดถึง สองพัน แรงม้าพร้อมระบบเก็บพลังงานจากการเบรกและการเคลื่อนไหวแบบ Kinetic Energy Recovery System เค อี อาร์ เอส ทำให้มันสามารถเร่งจาก ศูนย์ถึงหกสิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง สี่จุดสอง วินาทีและมีความเร็วสูงสุดที่มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตร ชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วอย่างไม่น่าเชื่อสำหรับรถถังที่มีน้ำหนักกว่า ห้าสิบห้า ตัน ระบบช่วงล่างได้รับการออกแบบใหม่ให้สามารถปรับระดับความสูงต่ำของตัวรถได้ตามสภาพภูมิประเทศ ซึ่งเหมาะมากกับการสู้รบในพื้นที่ภูเขา ป่าหรือเขตเมืองระบบล้อแบบตีนตะขาบไฮบริดช่วยให้สามารถลุยได้ทุกสภาพพื้นผิว ตั้งแต่โคลนทรายไปจนถึงแม่น้ำตื้นโดยไม่ต้องพึ่งพารถลำเลียงหรือเรือข้าม หนึ่งในฟีเจอร์ที่หลายคนต้องพูดถึงคือโดรนคู่หูที่มาพร้อม Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก โดยภายในรถจะมีช่องเปิดตัวโดรนแบบสอดแนม และโดรนจู่โจมที่สามารถบินขึ้นได้ภายในไม่กี่วินาที ทำหน้าที่เป็นตาและหูของผู้ควบคุม สามารถระบุพิกัดยิงนำวิถีหรือแม้แต่ส่งข้อมูลภาพความร้อนกลับมายังระบบของรถถังแบบเรียลไทม์ ทำให้ Doom Leviathan มองเห็นศัตรูก่อนที่จะถูกมองเห็นเสมอ ในเรื่องของลูกเรือ Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก ใช้ทีมควบคุมเพียงแค่สองคนเท่านั้น ซึ่งประกอบด้วยผู้ควบคุมหลักและผู้ช่วยวิเคราะห์ยุทธวิธี เนื่องจากระบบ เอ ไอ สามารถจัดการหลายฟังก์ชันได้แทบทั้งหมด ไม่ว่าจะเป็นการเล็งการยิงการนำทาง หรือแม้แต่การสื่อสารกับหน่วยอื่น ทำให้ลดภาระงานและลดความเสี่ยงของลูกเรือไปได้มาก ระบบสื่อสารในตัวรถยังรองรับ ห้าจี แบบทหารที่มีความปลอดภัยสูงใช้ระบบเข้ารหัสแบบควอนตัมซึ่งไม่สามารถถูกแฮ็กหรือดักฟังได้โดยง่าย Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก ยังสามารถเชื่อมต่อเข้ากับเครือข่ายยานเกราะอื่นๆ เพื่อแลกเปลี่ยนข้อมูลและทำงานร่วมกันเป็นฝูงได้อย่างมีประสิทธิภาพ ในปี สองพันยี่สิบหก นี้รถถัง Doom Leviathan X ได้ถูกนำมาโชว์ในงาน Defense Asia Expo ที่กรุงเทพมหานครและได้รับเสียงชื่นชมจากหลายชาติพันธมิตร รวมถึงประเทศที่กำลังสนใจขอร่วมมือวิจัยพัฒนาต่อยอด หรือแม้กระทั่งสั่งซื้อล็อตแรกเพื่อทดสอบในประเทศของตน การพัฒนา Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก เป็นมากกว่าการสร้างอาวุธยุทโธปกรณ์ แต่มันคือการแสดงให้เห็นถึงศักยภาพด้านวิศวกรรม ทหารและเทคโนโลยีของไทยที่ก้าวไกลเกินใครในภูมิภาค และพร้อมจะขึ้นมาเป็นผู้นำด้านการออกแบบรถถังอัจฉริยะระดับโลกในอนาคตอันใกล้ และนี่คือ Doom Leviathan X สองพันยี่สิบหก รถถังอัจฉริยะจากประเทศไทยที่ไม่ใช่แค่โหดแต่มาพร้อมทุกความสามารถที่โลกต้องจับตา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม Auto Boost เพื่อไม่พลาดเรื่องราวใหม่ๆที่เราจะนำมาเสิร์ฟคุณทุกสัปดาห์ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า ขีดขีดขีด